อืม
มีความคิดแบบจะมีฝอเลยอะเมื่อไหร่
อุ้ยพี่อันที่จริงนะไม่ไม่ได้แบบว่ามันจะมีความคิดแต่คือมันเหมือนแบบว่ามันถ้าสมัยก่อนย้อนกลับไปเนาะมันจะมีเขียนเป็นเขาเรียกอะไรนะ อ่าก่อนจะจบมันจะมีเป็นไดอารี่เขียนให้เพื่อนนะที่แบบว่าเออเพื่อนชื่ออะไรชอบกินอะไร
จบอันนี้อันนี้จบการศึกษาระดับไหนตอนไดอารี่เนี่ยปริญญาตรีหรือตอนก่อนนั้นหรือยังไง
ตอนประถมมัธยมไงพี่ที่มันจะเขา
ประถมมัธยมเลย
friendship book น่ะคือถ้าเด็กสมัยนี้มันจะไม่รู้จักกันไงแต่คือแบบว่ามันจะเป็นเป็น
อ๋อ
friendship book ที่แบบว่าเวลาเราจะจากกันจบกัน
เออเออพี่มีพี่มีพี่เซ็นเซ็นในหนังสือเซ็นในเสื้อก็มี
แล้วเออ เราก็จะเขียน ใช่เราก็จะเขียนในนั้นแบบว่าเออเราเราเราชอบอะไรอาชีพที่ใฝ่ฝันนู่นนี่นั่นอะไรแล้วมันก็จะมีอ่าบรรทัดล่างลงมามันจะมีอันนึงที่แบบว่าเอออาชีพที่ใฝ่ฝันเธออยากทำอะไรฉันแบบเออได้ผัวฝรั่ง
โอ้
<laughs> เราตอนนั้นไม่คิดไงแต่คือมันมีในหัวตั้งแต่ตอนแบบว่าประถมมัธยมอะไรสักอย่างนี่แหละเออ
ตอนนั้นเรียนตอนนั้นเรียนที่ต่างจังหวัดหรือมาเรียนในกรุงเทพแล้วหรือยังไง
เออ ตอนนั้นอยู่ในที่ต่างจังหวัดค่ะคือต่างจังหวัดตั้งแต่มัธยมปลายแล้วก็พอปอตรีก็ไปเรียนที่กรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ขอขอรบกวนถามนิดนึงคือพื้นฐานครอบครัวเป็นยังไงเรื่องการเงินหรือชีวิตทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยลำบากปานกลาง
เอา
จน
เอาจริงๆ
อ่า
ที่คืออันนี้ไม่แบบว่าไม่ได้แบบดราม่าน่าสงสารคือบ้านยากจน
อ่าไม่ไม่ อ่าบ้านยากจนแต่เป็นเด็กที่ขยันเรียน
เออบ้านยากจนเลย ใช่ คือมีตอนหนึ่งที่แบบว่าจะไปสอบอย่างเงี้ยพ่อต้อมอยู่กับตากับยายเนาะแล้วก็แบบว่าเอ่อแม่กับพ่อก็อยู่กรุงเทพอะไรประมาณนี้ไง
อ่า
แล้วครั้งหนึ่งที่แบบว่าพอจะไปสอบอย่างเงี้ยตานี่แบบโอ้ยอย่าไปสอบเด้อภาษาอีสานเนาะเขาก็จะแบบอย่าไปหาสอบหาดูหาอะไรมากมายเพราะแบบว่า ถ้าสอบได้เดี๋ยวเขาไม่มีตังค์ส่งเรียนเขากลัวแค่นั้นเออไอเราก็แบบว่ามันมันมันไม่หยุดอยู่แค่นี้ไงคือแบบ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าความคิดเราดื้อรั้นหรืออะไรยังไงไม่รู้นะแต่คือแบบว่า มันมันจนแต่ฉันจะไม่เกิดมาฉันเกิดมาจนแต่ฉันจะไม่เกิดมาแบบ อะไรอย่างเงี้ยอยู่แค่นี้
คือฉันต้องไปมันมันเหมือนแบบเรามีเรามีสิ่งหนึ่งที่เราเล็งเห็นว่าเอ้ยฉันต้องไปตรงจุดนั้นนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยพยายามเรียนอะโอเค
เออ ใช่